มีคำถามถามมาเยอะว่าเอ้ยแล้วมันจะขึ้นต่อไหมหรือจะลงอีกไหมนะครับจะย่อลงมาหรือเปล่านะครับคนติดดอยก็เชียร์ขึ้นนะครับคนติดเหวก็เชียร์ลงคำพยากรณ์แนวโน้มทองคำนะครับในช่วงวันที่สามถึงห้ามีนาคมสองห้าหกแปดครับมีดังนี้นะครับ สวัสดีครับก็กลับมาพบกับรายการหมอดูทองคำอีกครั้งนะครับบายอาจารย์เติ้งนะครับวันนี้ก็วันที่สองมีนาคมสองห้าหกแปดนะครับก็เช่นเคยนะครับผมก็จะมาทำรายการให้นะมาอัปเดตแนวโน้มทองคำให้นะครับทั้งทองคำแบบ Gold Spot แล้วก็ทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้า นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยละกันนะครับเอ่อสำหรับคลิปนี้นะก็นำไปใช้ประกอบการลงทุนทองคำนะในช่วงของวันที่สามถึงห้ามีนาคมสองห้าหกแปดนะครับนะครับหลังจากที่ทุกท่านเห็นแล้วนะครับนะผมก็บอกเอาไว้ในคลิปตลอดนะครับนะว่าทองคำมันได้เปลี่ยนเทรนเป็นขาลงระยะกลางนะครับนะแล้วก็ทองคำมันก็ปรับตัวลงมาอย่างหนักนะครับหลังจากที่มันเปลี่ยนเทรนเป็นขาลงระยะกลางเรียบร้อยนะครับนะซึ่งปัจจุบันนะครับถ้าเรามองว่าราคาทองคำจากนิวไฮนะครับเมื่อต้นปีเนี่ยนะครับนะอยู่ที่ สองพันเก้าร้อยห้าสิบหก เหรียญนะครับก็ปรับตัวลงมาถึงจุดต่ำสุดเนี่ยที่วันศุกร์เนี่ยอยู่ที่ สองพันแปดร้อยสามสิบสอง เหรียญนะครับก็คิดแล้วเนี่ยปรับตัวลงมาเนี่ยนะครับก็หนึ่งร้อยยี่สิบสี่เหรียญนะครับแล้วก็ในส่วนของทองไทยนะครับก็ยังโชคดีนะครับที่ค่าเงินบาทมันอ่อนตัวนะครับแล้วก็พยุงราคาทองคำแท่งเอาไว้นะครับนะค่าเงินบาทอยู่ที่ สามสิบสี่จุดสองเก้า บาทต่อดอลลาร์นะครับแล้วก็ราคาทองแท่ง เก้าสิบหกจุดห้า นะครับก็อยู่ที่ระดับประมาณ สี่หมื่นหกพันสามร้อย จนถึง สี่หมื่นหกพันสี่ร้อย บาทต่อบาททองนะครับนะทีนี้ปิดตลาดนะครับราคาทองคำเนี่ยมันก็ปรับตัวขึ้นมาเนี่ย Gold Spot เนี่ยปิดตลาดขึ้นมาได้ประมาณอ่าป้วนเปี้ยนประมาณ สองพันแปดร้อยห้าสิบสาม ห้าสิบสี่ อะไรประมาณนี้นะขึ้นขึ้นลงอยู่อยู่บริเวณนี้เนี่ยครับนะแล้วก็มีคำถามถามมาเยอะว่าเอ้ยแล้วมันจะขึ้นต่อไหมนะครับแบบนี้ทรงนี้นะครับนะจะขึ้นต่อได้เท่าไหร่นะครับ เอ่อหรือจะลงอีกไหมนะครับจะย่อลงมาหรือเปล่านะครับคนติดดอยก็เชียร์ขึ้นนะครับคนติดเหวก็เชียร์ลงนะครับนะก็ มากมายหลายคำถามหลายคำตอบเหลือเกินนะครับนะ อ่ะไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยวเราหาคำตอบไปเลยแล้วกันนะครับนะฟังเลยนะตั้งใจจดนะครับนะ คำพยากรณ์แนวโน้มทองคำนะครับในช่วงวันที่สามถึงห้ามีนาคมสองห้าหกแปดครับมีดังนี้นะครับพูดถึง Gold Spot ก่อนนะครับหรือว่าแบบ ยู เอส ดี ต่อออนเนี่ยนะครับภาพรวมนะครับทองคำนะยังเป็นเทรนขาลงระยะกลางอยู่นะครับแต่ปัจจุบันเนี่ยมันมีการเสียสมดุลเล็กน้อยนะครับย้ำว่าเสียสมดุลเล็กน้อย จุดเปลี่ยนเทรนขาขึ้นระยะกลางครับปัจจุบันอยู่ที่ตำแหน่งราคา ส องพันเก้าร้อยสามสิบห้า เหรียญ นะครับ นั่นก็แปลว่าถ้าเกิดทองคำยังผ่านด่าน สองพันเก้าร้อยสามสิบห้า เหรียญขึ้นไปไม่ได้ ก็แปลว่าทองคำมันก็ยังเปลี่ยนเทรนเป็นขาขึ้นเต็มตัวไม่ได้นะครับ ทีนี้ที่น่ากังวลมากกว่าเนี่ยนะครับ ก็คือจุดเปลี่ยนเทรนขาลงระยะยาวนะครับ ไอ้เจ้าจุดเปลี่ยนเทรนขาลงระยะยาวเนี่ยมันมารออยู่ที่ตำแหน่งราคา สองพันแปดร้อยสี่สิบห้า เหรียญนะครับ ซึ่งเมื่อวันศุกร์เนี่ยมันได้มีการหลุดลงไปแล้วนะครับนะ แต่มันยังปิดตลาดเนี่ยต่ำกว่า สองพันแปดร้อยสี่สิบห้า เหรียญไม่ได้นะครับ สัญญาณเทขาย sell ระยะยาวเนี่ยมันจึงยังไม่ทำงานนะครับ ฉะนั้นแล้วใน สองสาม วันแรกนะครับ ในอาทิตย์หน้านี้นะ เมื่อเปิดตลาดมานะครับทองคำจะลงต่อหรือไม่ลงต่อครับ คุณ mark ไว้เลยว่าอยู่ที่ สองพันแปดร้อยสี่สิบห้า เหรียญ ถ้าเกิดมันย่อลงมานะ แล้วหลุดต่ำกว่า สองพันแปดร้อยสี่สิบห้า เหรียญได้อีกรอบหนึ่งนะ ก็ให้สันนิษฐานเอาไว้ก่อนว่าทองคำเนี่ยมีโอกาสที่จะเปลี่ยนเทรนเป็นขาลงระยะยาว แต่จะให้ฟันธงว่าเปลี่ยนเทรนเป็นขาลงระยะยาวแน่ๆนะครับ ก็คือต้องปิดตลาดนะครับก็คือประมาณตีสามก็ได้ วัดที่ตีสามก็ได้อะตีสามเนี่ยมันปิดตลาดต่ำกว่า สองพันแปดร้อยสี่สิบห้า เหรียญ อันเนี้ยมันจะ confirm ว่า เอ่อทองคำเนี่ยมันได้เปลี่ยนเทรนเป็นขาลงระยะยาวนะครับ ฉะนั้นแล้วเมื่อถึงตอนนั้นแล้วเนี่ยเดี๋ยวค่อยว่ากันว่ามันจะลงต่อหรือมันจะ rebound ขึ้นตามธรรมเนียมนะครับ เอ่อถ้าหลุดต่ำกว่า สองพันแปดร้อยสี่สิบห้า ได้นะ ก็เป้าหมายขาลงครับ จะกรอบแรกอยู่ที่ประมาณ สองพันแปดร้อยสิบแปด จนถึง สองพันแปดร้อยยี่สิบ เหรียญ กรอบที่สองจะอยู่ที่ สองพันแปดร้อยสี่ จนถึง สองพันแปดร้อยหก เหรียญ แล้วก็กรอบที่สามอยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเอ็ด จนถึง สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสาม เหรียญนะครับ สมมุตินะครับ สมมุติ ว่าถ้าเกิดราคาทองคำนะครับ มันยังยืนเหนือราคา สองพันแปดร้อยสี่สิบห้า เหรียญได้อยู่นะครับ และเปิดตลาดมาเนี่ยยังมีแนวโน้มไต่ขึ้นได้เรื่อยๆนะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้ามันผ่านด่าน สองพันแปดร้อยหกสิบสอง เหรียญได้ด้วยนะครับ ใครอยากเปิดซื้อบาย เสี่ยงเปิดซื้อบายตามขึ้นไปก่อนนะครับ ไปทำกำไรสั้นๆเนี่ยที่เป้าหมาย สองพันแปดร้อยเจ็ดสิบสอง จนถึง สองพันแปดร้อยเจ็ดสิบสี่ เหรียญนะครับ นี่คือทำกำไรตรงจุดนี้และหยุดก่อนนะครับนะ อย่าเพิ่งไล่ซื้อนะครับ มาดูกันว่าทองคำจะผ่านด่าน สองพันแปดร้อยเจ็ดสิบสี่ เหรียญได้หรือไม่อย่างไรนะครับ ถ้ามันผ่านด่าน สองพันแปดร้อยเจ็ดสิบสี่ เหรียญได้ด้วยนะครับ ชาวดอยครับ เริ่มหายใจทั่วท้องแล้วนะครับ เพราะว่าแรงซื้อบายครับ มันจะกลับมานะครับ เป้าหมายสูงสุดใน สองสาม วันแรกครับ อาจารย์เติ้งจะให้ที่ราคาประมาณ สองพัน พันแปดร้อยเก้าสิบเอ็ด จนถึง สองพันแปดร้อยเก้าสิบห้า เหรียญนะครับ ฟลุกจริงๆนะครับ ก็จะกลับไปประมาณสัก สองพันเก้าร้อยห้า จนถึง สองพันเก้าร้อยสิบ เหรียญนั่นเองนะครับ แต่ ถ้าเกิดราคาทองคำครับยังทะลุด่าน สองพันแปดร้อยหกสิบสอง กับ สองพันแปดร้อยเจ็ดสิบสี่ เหรียญไม่ได้นะครับ ให้ตีความเอาไว้ก่อนว่าทองคำครับมันจะเป็น sideway down ก็คือ rebound ขึ้นเพื่อลงต่อนะครับ ก็ทองคำเนี่ยพร้อมจะปรับตัวลงต่อได้ตลอดเวลานะครับ ใครที่เปิดขาย sell นะครับ ก็สามารถเล่นเปิดขาย sell ได้เรื่อยๆนะ แค่คุณเอาจุด stop loss อยู่ที่ สองแปดหกสอง กับ สองแปดเจ็ดสี่ เนี่ยเป็นจุด stop loss ของฝั่งเปิดขาย sell ละกันนะครับ แค่นั้นเองนะครับ ส่วนใครอยากรอซื้อของถูกตอนที่ราคาทองคำมันย่อตัวลงมานะครับ ไปตั้งเปิดซื้อ buy limit รอก็ได้นะครับ ที่ราคากรอบแรกครับที่สองแปดสองสอง จนถึง สองแปดสองสี่ นะครับ กรอบที่สองที่ สองแปดหนึ่งศูนย์ จนถึง สองแปดหนึ่งสอง แล้วก็กรอบที่สามครับจะอยู่ที่ สองพันแปดร้อย ถ้วนจนถึง สองพันแปดร้อยสอง เหรียญนะครับนะ โอเค จบสำหรับ gold spot นะครับ มาดูในส่วนของ เอ่อทองแท่ง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ กันบ้างนะครับ ก่อนจะไปฟังเรื่องของทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้า ครับ ก็มารู้เรื่องของค่าเงินบาทก่อนละกันนะครับ ว่าในอาทิตย์หน้านี้นะครับ ใน สองสาม วันแรกเลยนะครับนะ ค่าเงินบาทนะครับ มีโอกาสที่จะอ่อนตัวนะครับ สูงสุดเนี่ยอยู่ที่ระดับประมาณ สามสิบสี่จุดสี่ศูนย์ จนถึง สามสิบสี่จุดห้าศูนย์ บาทต่อดอลลาร์นะครับ และมีโอกาสจะแข็งตัวต่ำสุดครับ จะอยู่ที่ประมาณ สามสิบสามจุดเก้าศูนย์ จนถึง สามสิบสี่จุดศูนย์ศูนย์ บาทต่อดอลลาร์นะครับ ทองแท่ง เก้าสิบหกจุดห้า นะครับ ปัจจุบันนะ ทองคำนะครับ ยังเป็นเทรน เอ่อ ยังเป็นเทรนขาลงระยะกลางอยู่นะครับนะ ตราบใดที่ราคาทองคำครับ ยัง rebound ขึ้นไปเนี่ยนะครับ ผ่านด่าน สี่หมื่นหกพันเจ็ดร้อย บาทไม่ได้นะครับ ให้มองว่าทองคำเนี่ยพร้อมที่จะปรับตัวลงได้ตลอดนะครับ เพราะว่าจุดเปลี่ยนเทรนขาขึ้นระยะกลางนะครับ ของทองคำแท่ง เก้าจุดห้า เนี่ยอยู่ที่ สี่หมื่นหกพันเจ็ดร้อย ผ่านขึ้นไปได้ ขึ้นกลับไปยาวๆครับนะ ถ้ายังผ่านไม่ได้ก็ลงต่อยาวๆเช่นเดียวกันนะครับ ใครอยากซื้อนะครับ ต้องการซื้อทองคำแบบสะสมนะ ก็รอทองคำย่อตัวลงมาครับ อยู่ที่ราคา สี่หมื่นหกพันหนึ่งร้อย ซื้อ สี่หมื่นห้าพันเก้าร้อย ซื้อ สี่หมื่นห้าพันแปดร้อย ซื้อ แล้วก็ สี่หมื่นห้าพันเจ็ดร้อย ซื้อนะครับ หลุดต่ำกว่า สี่หมื่นห้าพันเจ็ดร้อย บาทลงไปได้ ไม่น่าซื้อแล้วนะครับนะ เอ่อ ทองแท่ง เก้าสิบหกจุดห้า นะครับ ตอนนี้เนี่ยบังเอิญก่อน บังเอิญว่าผมไปจับสัญญาณซื้อบายระยะสั้นได้นะครับ ซึ่งไอจุดเปลี่ยนเทรนขาลงระยะสั้นเนี่ยนะครับ มันอยู่ที่ตำแหน่งราคา สี่หมื่นห้า ห้าพันเก้าร้อย บาท นั่นแปลว่าถ้าเทียบกับราคาปัจจุบันณตอนนี้เนี่ยมันก็ห่างไกลกันไม่เยอะนะครับไม่มากไม่น้อยนะครับนะก็ถ้าใครชอบความเสี่ยงใครชอบความตื่นเต้นคุณก็ยึดหลักเอาเกณฑ์ สี่หมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทเป็นเกณฑ์เอาไว้ย่อลงซื้อย่อลงซื้อย่อลงซื้อนะครับนะภายใน สองสาม วันแรกนะครับถ้าเกิดราคาทองคำเนี่ยยังล่วงหลุดต่ำกว่า สี่หมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทไม่ได้นะครับก็ชาวดอยยังพอมีหวังนะครับที่ทองคำเนี่ยจะลุ้นปรับตัวขึ้นต่อไปได้นะครับโดยเป้าหมายเนี่ยจะอยู่ที่ สี่หมื่นหกพันหกร้อย จนถึง สี่หมื่นหกพันเจ็ดร้อย บาทครับแล้วก็แน่นอนว่าถ้าเกิดทองคำเนี่ยมันทะลุ สี่หมื่นหกพันเจ็ดร้อย บาทขึ้นไปได้นะครับชาวดอยก็รอดตายทันทีนะครับทองคำเนี่ยน่าจะกลับไปประมาณสัก สี่หมื่นหกพันเก้าร้อย จนถึง สี่หมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อย บาทต่อบาททองได้นะครับนะแต่ถ้าทองคำนะครับสามารถหลุดต่ำกว่า สี่หมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทได้อีกครั้งหนึ่งนะครับก็ ก็ต้องยอมทำใจเลยนะครับนะถ้าเกิดใครอยากจะเล่นขาลงก็เล่นมานะครับนะถ้าหลุดต่ำกว่า สี่หมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทได้ครั้งหนึ่งครับเป้าหมายกำไรขาลงต่ำสุดครับก็น่าจะกลับไปป้วนเปี้ยนประมาณ สี่หมื่นห้าพันห้าร้อย จนถึง สี่หมื่นห้าพันหกร้อย บาทต่อบาททองนะครับนี่คือทั้งหมดทั้ง Gold Spot แล้วก็ทองแท่งนะครับในช่วง สองสาม วันแรกนี้นะครับนะโอเคจบแล้วนะครับก็ขอทุกท่านครับ ประสบความสำเร็จนะครับแล้วก็ได้กำไรจากการซื้อขายทองคำแล้วกันนะครับสวัสดีครับ